สวัสดีค่ะ Car Care Clinic by MG BangPu วันนี้นะคะ เราจะพามาดูวิธีการเติมลมยางที่ถูกต้องนะคะ ว่าต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เบื้องต้นเรามาดูตัวเลขบนแก้มยางรถค่ะ อย่างถัดไปที่อยู่บนแก้มยางนะคะ จะเป็นปีที่ผลิตยางค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่ายางอันนี้เป็นยางเก่าเก็บหรือว่าเป็นยางใหม่นะคะ สังเกตที่ตัวเลข 4 ตัวท้ายนะคะ ตัวเลขคู่แรก 05 จะเป็นสัปดาห์ที่ผลิต คู่หลัง 20 จะเป็นปีที่ผลิตค่ะ
เรามาดูวิธีการเช็คค่าลมยางกันค่ะ
เราก็จะกดตรงนี้นะคะ
ให้เป็นรูป การตั้งค่าหรือว่าฟันเฟืองนะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็เลือกไปที่ไฟลมยางจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคอีกทีหนึ่ง อันนี้มันจะโชว์การ ค่าของล้อนะคะ ด้านสังเกตดูมันจะมีขีดด้านซ้ายนะคะ บนเนาะ แล้วก็กด ไปอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นล้อหลังซ้ายนะคะ ด้านนี้จะเป็นล้อหลังขวาและด้านนี้จะเป็นล้อหน้าขวาค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะมาเช็คได้เลยว่าลมยางข้างไหนมี ค่าลมเท่าไหร่นะคะ
ทีนี้เรามาดูค่าการเติมลมยางที่กำหนดเอาไว้นะคะ ตรงนี้เราจะสามารถดูได้จากประตูฝั่งคนขับนะคะ จะอยู่ข้างๆประตูเลย อย่างแรกเลยนะคะก็คือขนาดยางค่ะที่เราดูไปเบื้องต้นตอนต้นคลิปนะคะ 2 ช่องถัดไปจะเป็นการเติมลมล้อหน้าและล้อหลัง ค่าวัดที่จะเช็คได้จากตัวรถหน่วยจะเป็นบาร์คือ 2.3 แต่ว่าหากไปเติมที่ปั๊มหน่วยจะเป็น PSI นะคะ ก็คือ 34 ค่ะ ถ้าเติมขณะยางมีความร้อนก็สามารถบวกเพิ่มไปอีก 2 ได้เป็น 36 หากต้องจอดรถทิ้งไว้เป็นเวลานานสามารถเติมจาก 2 เป็น 4 ได้ค่ะ เนื่องจากยางที่รับน้ำหนักรถไว้เป็นเวลานานจะทำให้ยางเสียรูปทรงได้ ช่องสุดท้ายจะเป็นการเติมลมยางอะไหล่นะคะ อันนี้จะเป็น MG HS นะคะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ ในส่วนการเติมลมยางของ MG EXTENDER นะคะ ล้อหน้ากับล้อหลังก็จะแตกต่างกันค่ะ
ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ วิธีในการเติมลมยางที่ถูกต้องที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ EP หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง MG BangPu ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ